วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
ตามติดประเด็นในกระแส มองจากมุมที่แตกต่าง เติมความรู้และเข้าใจในแวดวงคมนาคมขนส่ง เต็มอิ่มกับเรื่องราวน่าสนใจจากต่างแดน ทุกวันอังคารถึงศุกร์ 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม กับรายการคุยข่าว Around News ดำเนินรายการโดยสุรเชษฐ์สุรธนชัย ที่นี่ FM 97 MHz Quality News Station
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทางวิทยุทุกท่านนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะทาง Facebook Live ทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ โยธกาจุลบลรายงานตัวค่ะ โยนะคะจะมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับนะคะ จากถ้าเกิดว่าเราจำได้ว่าเราเคยนะคะ ที่จะออกอากาศเกี่ยวกับทำบ้านเก่าให้เป็นบูติคโฮเทลมาแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นครั้งที่สองที่เราจะเชิญคุณวรพันธ์คล้ามไพบูลย์นะคะ กูรูทางด้านบูติคโฮเทลมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโยครับแล้วก็แฟนๆรายการ Variety Art ครับ
ค่ะ คุณวรพันธ์เห็นว่าไปต่างประเทศมานะคะ คิดว่าจะต้องมีเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้เราฟังแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ครับคือช่วงเดือน มิถุนาที่ผ่านมานะครับผมเพิ่งไป
ค่ะ
งานโรงแรมที่สแกนดิเนเวียนะครับ
อือหือค่ะ
ก็คือ สวีเดนนะครับเดนมาร์กแล้วก็นอร์เวย์ นะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่ไปดูนี่ก็เพราะว่า เทรนด์อย่างหนึ่งที่สแกนดิเนเวียเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะมีสองเทรนด์นะฮะแล้วก็
ค่ะ
กำลังเป็นเทรนด์ที่ประเทศเรากำลังจะหันหัวเรือไปทางนั้น
อือหือ
อันแรก sustainable อันเนี้ยเราอยากไปแต่ว่าทางนั้นเรียกว่าไปเต็มร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาประมาณนับ1 ถึง 10อยู่แต่เขาร้อยเต็มวิ่งเต็มที่แล้ว
ค่ะ
อีกเทรนด์หนึ่งก็คือ LGBTQ ของเราก็เพิ่งประกาศใช่ไหม
อือหือ
แต่ที่นั่นน่ะเราก็รับรู้กันว่าเขาเป็นดินแดนแห่งการเปิดเสรีทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เลยไปดูโรงแรมที่เขาทำเพื่อกลุ่ม LGBTQ เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่ม G ว่า
อือหือ
ไง
อือหือ
นะฮะเพราะตัวอาชีพเนี่ยเรามีอาชีพเป็นที่ปรึกษาออกแบบโรงแรมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เห็นโรงแรมให้เยอะแล้วก็ไปคุ้มมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม sustainable โรงแรม wellness หรือสำหรับกลุ่ม G เนี่ยคราวนี้ รอบนี้ได้ดูคุ้มมากๆถ้าได้มีโอื
อ ม
กาสรับรองว่าคุณโยแบบ มันมากๆเลยฮะ
โยเอ๊ะเห็นโยเป็นอะไร <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะอย่างแน่นอนเนี่ยอย่างการที่เราวางไว้ว่าเราจะไปต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วเขาก็เชิญมาเราก็จะไปเห็นอะไรที่หลากหลายมันมีอะไรบ้างที่คนไทยอะค่ะควรที่จะต้องเรียนรู้บ้างคะพอไปถึงแล้วคุณวรพันธ์คุณขออนุญาตเรียกคุณขิงนะคะเห็นเขาเรียกกันนะคะคุณขิงว้าวอะค่ะ
ครับ อย่างแรกนะฮะจริงๆประเทศเราก็เป็นประเทศท่องเที่ยวถูกไหมฮะเป็นหนึ่งในสามเครื่องยนต์แต่เผอิญเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เก่าแล้วล่ะ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็มันเครื่องยนต์ที่เรียกว่าราคาไม่แพงคือเราก็อยู่ในหล่มการท่องเที่ยวราคาถูกมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วสิ่งที่ เราไม่ว่ารัฐบาลหรือผู้ประกอบการพูดเราอยากจะเป็นท่องเที่ยวแพงๆ ถูกไหมฮะงั้นเราก็ประเทศที่เขาทำท่องเที่ยวแล้วแพงสำเร็จ
ค่ะ
ผมก็เลยเลิกดูที่เนี่ยนะครับเพราะว่าเดนมาร์กก็คือโนโคเปนเฮเกนกับออสโลเนี่ยเป็นลำดับหนึ่งกับของเมืองที่ค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก
ค่ะ อือหือ
นะ ทีนี้ก็เลยตั้งใจไปดูเลยว่าโรงแรมในเมืองที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยราค่าโรงแรมก็แพงด้วยนะฮะอย่างห้องเล็กสุดเนี่ย5,000
ค่ะ
บาทเขาทำกันยังไงอย่างแรกก่อน
อือหือ
คือ ของแพงนี่มันทำแพงกันทั้งเมืองเขาทำกันยังไง นะฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้การจองเนี่ยเราก็คงไม่ได้จองโรงแรมหรูทั่วไปเราจองเราโฟกัส concept สองอย่างเลยอย่างแรกเรื่องsustainability
ค่ะ
S แล้วก็ G L คือ LGBTQ เนี่ยเราตั้งใจไปดู G Hotel เลย
อือหือ
เพราะเรา direction ประเทศเราเนี่ยเวลาเราทำ G ให้ดีเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ให้ดู
ค่ะ
High ดู World Class แต่ว่า เวลาเราบอกว่า G หรือ LGBTQ เนี่ย มันไม่ใช่ only นะฮะมันเป็น friendly คือมัน
อืม
LGBTQ ก็ยังรับ Family ที่จูงเด็กมาเอิร์กอาร์กเอิร์กอาร์กเด็กขี่หัวพ่อมาได้นะ
ค่ะ
คือไม่ใช่
ค่ะ
G แบบโอ้โหคนอื่นไม่กล้าเข้า
อือหือค่ะ
นะ ผมได้ไปดูและที่สำคัญก็คือ นอกจากจะ ดีไซน์ยังไงให้มันสอดรับสองกลุ่มแล้วเนี่ย ศิลปะในการดีไซน์ก็ยังเป็น foundation สำคัญในการทำธุรกิจโรงแรมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือไม่ว่า เราจะวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าว่าโอ้โหต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่สุดท้ายเนี่ย feeling ในการเข้ามาในโรงแรม character ของมัน ก็ต้องดึงดูดแล้วต้องทำให้คนรู้สึก
ค่ะ
relax แล้วก็ สะท้อน culture ของเมืองอันนี้เป็นสิ่งที่ตั้ง
อืม
ก็ได้มาคุ้มมากๆเลยครับ
ค่ะคืออย่างที่บอกค่ะว่าอันแน่นอนอย่างคุณขิงไปใช่ไหมคะแล้วที่นับที่พูดมาเนี่ยที่โยสงสัยเนี่ยคือ โรงแรม LGBTQ เนี่ยมันเป็นยังไงข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สองก็คือว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสร้างขึ้นมาแน่นอนนะคะว่าโอเคประเทศเราเปิดกว้างแต่ว่าบางที่เนี่ยก็จะตกใจว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรามีลูกแล้วโรงแรมแบบนี้เนี่ยคนทั่วไปอ่ะคงเข้าไม่ได้เขาคงไม่ต้อนรับ
ครับ
นะคือเข้าหรือว่าถ้าเกิดเข้าไปเอ๊ะมันก็จะมีบางคนนะคะที่ในประเทศเราที่ก็ยังเอ๊ะอยู่ใช่ไหมเอ๊ะเขาจะว่าเราอะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็ภาพ คือมันมีหลายๆอย่างที่ดูแล้วเนี่ยมันน่าเอ๊ะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้เนี่ย
ครับ
คือที่ไปดูมาแล้วเนี่ยค่ะอย่างแน่นอนนะคะไปถึงปั๊บเนี่ยนะคะอันดับแรกเนี่ยนะคะอย่างแน่นอนคุณขิงอ่ะนะคุณขิงอ่ะรู้สึกยังไงตอนที่ไปตอนแรกๆเลย
อ๋อ จริงๆอันเนี้ยเป็นคำถามที่คลาสสิกมากเลยนะครับเพราะว่า เวลาเราอยากทำโรงแรมสำหรับกลุ่มเนี้ย
อือหือ
เราก็จะกลัวว่า เดี๋ยวแบบมันดูยังไงคนไม่ใช่กลุ่มนี้จะเข้าหรือเปล่านะฮะแต่ว่าจริง
ใช่ใช่เพราะมันดูเป็นเฉพาะมาก
ๆฮะผมเคยอ่าน research อันหนึ่งเขาเขียนดีมากเลยนะฮะคือ ผมจำได้เลยสองข้อนะฮะ research พวกกลุ่มเนี้ยผมอ่านไปเขาบอกว่า กลุ่มเนี้ย LGBTQ เนี่ยชอบสถานที่ที่มี ความลี้ลับ มีรายละเอียดและก็มีเสน่ห์น่าค้นนี่คือ
อืม
keyword
ค่ะ
งั้นมันต้องมีความเซ็กซี่มีมืดมืดสว่างสลับกันมีเสน่ห์น่าค้นหานี่ข้อแรก
อ่า อ่าฮะ ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ยถ้าใครอยากจะทำโรงแรมสำหรับกลุ่มเนี้ย เขาเขียนไว้ชัดเจนว่า อย่าแสดงออกให้ชัดเจนว่าเราต้อนรับกลุ่มนี้
อือหือ
เราอาจจะมองว่าทำโรงแรมสำหรับกลุ่มนี้ป้ายต้องทาสีม่วงหรือเปล่า หรือว่าต้องห้อยธงสี
อือหือ อ่าฮะ
หรือว่า ออกหน้าเนี่ยต้องมีไฟจุดๆๆๆหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ research อันเนี้ยกลับบอกว่าไม่ต้องทำแบบนั้น
อือหือ
นะครับ โรงแรมปกตินี่แหละ นะฮะแต่ว่า ให้มันมีรายละเอียดมีเสน่ห์ให้น่าค้นหานะฮะ ทีเนี้ยอาจจะงงว่าอ้าวแล้วในแง่ของ การทำ marketing เนี่ย เขาทำยังไงนะจริงๆง่ายมากเลยเวลาโรงแรมกลุ่มเนี้ยเขาทำเนี่ย บางแห่งเนี่ยอาจจะมีเว็บไซต์ซ้อนกันสองอันยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผม search โรงแรม Hotel in Copenhagen เนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
แต่แค่นี้ก็จะเป็นรูปธรรมดาขึ้นมานะอย่างโรงแรมเนี้ย ผมเอาให้ดูพอดีกำลังเปิดอยู่นะ Nobis Copenhagen เนี่ย
อ่าค่ะ ค่ะ
นะฮะ อันนี้เป็น top โรงแรมสำหรับกลุ่มจีนในโคเปนเฮเกนนะฮะ
ค่ะ
ทีเนี้ย ถ้าเรา search ว่า Nobis Copenhagen เนี่ยก็จะเป็นเว็บปกติแต่ถ้าเรา search
อือหือ
ว่า Gay Hotel in Copenhagen เนี่ยก็จะมีหน้าเว็บอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นรูปผู้ชายหล่อๆสองคนดื่มกาแฟกันอะไรเงี้ย
อือหือ ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็น soft marketing ออนไลน์ นะฮะแต่
ค่ะ
ที่ผมสนใจนะฮะก็คืออย่างแรกเนี่ย เห็นว่าราคาของกลุ่มเนี้ยเขาทำได้ค่อนข้างดีไหมหมื่นกว่า
โอ้ ค่ะ
นะฮะอันนี้ราคาห้อง basic นะฮะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นราคาในตอนนี้ถือว่า low แล้วนะครับช่วงที่ผมไปเนี่ย เป็นช่วง30,000เพราะ เป็นช่วง summer พอดี อันนี้ถือเป็นช่วงราคาที่ถูกแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ โรงแรมสำหรับกลุ่มเนี้ยผมคิดว่าสิ่งที่มัน unique มากๆเลยก็คือดีไซน์นะผมให้ดูภาพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ดีไซน์เขาจะมีความ unique มากอย่างภาพเนี้ยเห็นไหม
อ่าค่ะเอ๊ะแต่จริงๆแล้วก็ดูธรรมดานะ
unique ครับ
หมายถึงว่าดูแบบเอ้ยเป็นโรงแรมแบบบูติกธรรมดาที่เราเห็นโดยทั่วไป
ใช่ครับ ใช่ใช่ จริงๆการทำการตลาดสำหรับโรงแรมกลุ่มเนี้ยไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่างานดีไซน์ต้องมีเสน่ห์
ค่ะ อือหือ
เออ แล้วผมว่าดีด้วยซ้ำเพราะบางทีเราทำโรงแรมเนี่ยแล้ว
ค่ะ
เราก็ละเลยเรื่องงานดีไซน์ถูกไหมฮะ เราชอบคิดแต่ว่า
ค่ะ
เฮ้ยห้องเยอะๆไว้ก่อนอ่าถูกๆไว้ก่อนแต่มันทำให้ โรงแรมของเราเนี่ยมันกลายเป็นโรงแรมที่ ยังไงอะ ไม่มีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
นะฮะ ผมก็อยากจะแนะนำเลยสมมติเพื่อนๆได้ฟังเนี่ย
อือหือ
สมมุติว่าเราตั้งตึกเดียวกันเนี่ยแต่เราเพิ่มมูลค่าเพิ่มผ่านงานดีไซน์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็สวยงาม modern แล้วก็คลาสสิกแล้วก็มีเอกลักษณ์ของสแกนดิเนเวียนมันก็จะช่วยให้เรา
ค่ะ
ค่าห้องได้แพงขึ้น
ค่ะ
นะ
แล้วเราจะเอาปรับคิดไม่ออกว่าแล้วเราจะเอาปรับมาใช้กับประเทศไทยเราได้ยังไงคะ
อ่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากๆนะที่คุณโยถามนะฮะ คืออย่างแรกนะฮะ ผมคิดว่าเอกลักษณ์นี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างภาพที่เราให้ดูเนี่ย
อือหือ
มันดู ค่อนข้างจะโคนะโคหมายถึงว่ามันก็ดูเป็นสแกนดิเนเวียนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมได้คุยกับนักการตลาดฝรั่งคนหนึ่งเขาบอกว่าความเป็นไทยก็คือความแซ่บมันมีความ จี๊ดจ๊าดอยู่ก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็แซ่บซีดซาดอย่างเงี้ย
อ่าอ่าฮะ
งั้น ดีไซน์สำหรับ ความเป็น Thainess เนี่ยในสายตาฝรั่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองหาความ เป็น minimalism แบบนี้จากอะไรที่ไทยๆแต่มันคือความแซ่บเข้ามาแล้ว
ค่ะ
คุณเป็นตัวตนของคุณอ่ะผมก็เลยเข้าใจว่า อ๋อนี่คือเหตุที่ทำไมกลุ่มจีถึง love เมืองไทยเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยไทย culture หรือคนไทยเนี่ย มันเป็นสถานที่ที่แบบ เขามาแล้วเขารู้สึกเขาฟรีที่จะแสดงตัวตน
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวโยขอพักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าเรื่องแซบกันหน่อยค่ะ
อันเนี้ย ได้เลยครับยินดีเลยครับ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
กีฬาพารวย รายการ Sport Talk Variety ของคนรุ่นใหม่ มีทั้งสาระความรู้และความบันเทิง พบกันทุกวันอังคาร และวันพุธ เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งทางคลื่น FM 97 แล้วพบกันนะครับ และนี่คือรายการ กีฬาพารวย
ทุกเรื่องราว ทุกความเคลื่อนไหว ทุกเรื่องที่น่าสนใจ ในแวดวงยานยนต์ เราจะมานำเสนอให้รู้ก่อนใคร ใน Car Action โดยผู้คร่ำหวอดในวงการรถยนต์ ต้นจิรศักดิ์สุวรรณพืช
สวัสดีครับผมต้นจิรศักดิ์ครับแก้มล้อนี่ดีไซน์เป็นอเมริกันอยู่แล้วล้อยางเนื่องจากว่าขับ2เนี่ยก็เน้นใช้งานทั่วไป
ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย2โมง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 97 MHz Quality News Station
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะพอเมื่อสักครู่นี้นะคะพอพูดถึงโรงแรมแซ่บก็ทำคิดเออเนาะก็จริงเนาะที่เขามาอยู่ที่เมืองไทยกลุ่มจีนนี่เขาก็จะแบบ
ครับ
เป็นสวรรค์เลยอะค่ะที่แบบว่าได้เต็มที่อ่าฮะค่ะคราวนี้นี่เห็นว่ากำลังจะมี
จริง
Bed Talk 2อันนี้คืออะไรคะ Bed Talk 2
อ้อเออ ปกติเนี่ยผมจะมีคอร์สอบรมสอนคนทำโรงแรมนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าคอร์สเก่าๆของเราเนี่ยผมทำถึง10 วันเต็มเนี่ยเป็นคอร์สแบบซีเรียสเลย แต่เราพบว่า
อือฮึ
คนเนี่ยเขายังไม่อยากเรียนแบบ detail มากถูกไหมครับบางคนก็
ค่ะ
ยังไม่อยากเรียนเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายหรือบัญชีต่างๆเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ใน Bed Talk เนี่ยเราจะประสบการณ์ของเราในการไปเที่ยวโรงแรมทั่วโลกเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
อ่า
จะเป็นสัมมนา โรงแรมโดยเฉพาะ
ค่ะ
คือพูดแต่ผู้ขายกับดีไซน์เลยครับก่อนที่จะไปเรื่องฟีสเรื่องพวกนั้น นะครับโรงแรม
ค่ะ
LGBTQ Wellness สำหรับ Silver Hair คนแก่เนี่ยอันนี้ก็สนุกมากๆอ่า
อ๋อเอาเรื่องของ Silver Hair นี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ Silver Hair นี่คือไม่ทำไม่ได้เลยฮะคือ ตอนเนี้ยกระแส wellness ก็กำลังมาแรงใช่ไหมคุณโยแล้วก็
ค่ะอือฮึ
ผมคิดว่าก็ทราบอยู่แล้วว่าตอนเนี้ยสังคมประเทศไทยเนี่ยอยู่ในภาวะสูงวัยระดับสมบูรณ์ แต่มันยังไม่ใช่
อ่าใช่ค่ะ
อีกไม่กี่ปีเนี่ยเราจะเข้าสู่สูงวัยแบบสุดยอดอันนั้นคือที่สุดแล้ว
ค่ะ
สุดยอดคือรู้สึกจะ30%อ่ะเป็นคน over 60อ่ะ
ค่ะ
งั้นประเทศเราก็จะอยู่แต่กับคนแก่เนี่ยแล้วมันไม่ใช่แค่เรานะจีนเนี่ย มันเป็นสูงวัยระดับสุดยอดมาก่อนเราตั้ง3 ปี
ค่ะ
งั้นธุรกิจธุรการของเราเนี่ยต้องคิดสำหรับรองรับคนกลุ่มนี้
อือฮึค่ะ
ถูกไหม เหมือน แต่ข้อดีของคนกลุ่มนี้มีนะครับก็อย่างแรกเนี่ยเขา ว่างวันธรรมดาใช่ไหมฮะ เขาไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์แล้วมาคือเขาว่างทุกวัน ข้อสองคือเวลาเขาไปเนี่ยกลุ่มนี้เขาไม่ได้ไปคนเดียวเขาจะไปเป็นกลุ่มถูกไหมคุณโย
ค่ะ อือฮึใช่ใช่
แก๊งแบบมีหัวหน้าแก๊งคนหนึ่งหัวโจกคนหนึ่งแล้วก็มาห้าคนจองทีหนึ่งสามสี่ห้อง
ค่ะ
แล้วก็พวกนี้ก็ชอบทริปหนักนะฮะเวลาไปไหนเนี่ย staff โรงแรมก็จะชอบอ่ะอ่ะมีอะไรอ่ะน้องน้องเอาไปเรามีอะไรอร่อยมาให้พี่กินมา น้องเอาไอ้นู่นมาหน่อย
ค่ะ
แล้วกลุ่มนี้ก็มีกำลังสนใจนะฮะในทริปนี้ผมก็เลยไปดูโรงแรมอันหนึงเจ๋งมากเลยอยู่ในโคเปนเฮเกนจะเล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
มันชื่อ25 hours นะฮะ คือ เป็นโรงแรมที่ทำ segment สำหรับ family โดยเฉพาะนะฮะแล้วผมคิดว่า
ค่ะ
เวลาคนจะทำโรงแรมเนี่ยเรื่อง segment เนี่ยคุณจะต้องตีให้แตกมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณตีเนี่ย
อือหือ
ดีไซน์เนี่ยคุณจะมีปัญหาทันทีมันจะ develop ดีไซน์ก็ไม่ได้ทำ marketing อะไรมันก็ยากลำบาก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างเนี่ยก็ เป็นโรงแรมที่เขาบอกว่าเขาเป็นเขาบอกว่าสไตล์ของเขาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น
ว้าว
เขาบอกว่าเป็นScandinavian summer house สไตล์ของมันเห็นไหมฮะ
ค่ะ นี่ก็จะดูแบบว่ามีสนุกสนุกสนาน
งั้น มันจะ ใช่ คือขณะที่โนบิดดูเขาดูเรียบขรึมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยมันจะดูเรียกว่าอะไรดู cozy อบอุ่นดูเป็นไม้ดูเป็นพรมถัก
ค่ะ
อ่า นะฮะแต่ว่า ความน่าสนใจอยู่ที่อะไรรู้ไหมทำไมเราถึงพูดโรงแรมจีรู้ไหม คุณโยรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าค่าห้องครับ คือโรงแรมผมจะให้ดูนะราคาค่าห้องเนี่ยทำไมเราถึงลองบอกว่าเฮ้ยวันเนี้ย ควรจะทำโรงแรมที่เป็น gay friendly เพราะว่า คุณดูค่าห้อง เห็นไหม
อือหือ ค่ะ พอ
อันตะเกียบ 15,000อันนี้หก
มีค่า อ่าฮะค่ะ
เห็นไหม อันนี้คือประเด็นว่าเฮ้ย ทำไมเราถึงไปดูงานโรงแรมเพราะว่า เราอยากให้คนที่เขาทำเนี่ยเขาขายค่าห้องได้แพงๆเพราะเวลาการสร้างตึกอะเสาเข็มอะมันราคาเท่ากันใช่ไหมคุณโย
อือหือ ค่ะ
ฟูกก็ฟูกเดียวกันอะมันอยู่ที่ว่าฟูกคุณจะไปเอาคนที่จ่าย15,000มานอนหรือว่าฝ่าย5,000มานอน
ค่ะ
ถ้าผมทำโฮสเทลเนี่ย มันก็ไม่ใช่5,000หรือ15,000มันอาจจะเป็นเหลือแค่2-3,000
ค่ะ
งั้นคนโรงแรมต้องคุณต้องมองตรงนี้ให้ขาดฮะถึงจะทำโรงแรมแล้ว
ค่ะ
success ไว
อื
ครับ
มนี่นะจะบอกว่าทำไมมานี่ถ้าไม่ใช่คุณวรพันธ์มาเล่าให้โยฟังนะโยก็ยังจะงงๆเออเออเออเนาะถ้าเธอถ้าจะทำแต่พอมันพูดบอกว่ายิ่งถ้าเกิดว่าห้องน้อยก็จะยิ่งต้องยิ่งแพง ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยฮะคิดเหมือน chef's table อ่ะคือโรงแรมแพงๆเนี่ยอะอย่างเช่นอามานนะอามานก็ สนุกนะเพราะอามานในเลิศเป็นอามานสาขาล่าสุดของแบรนด์อามาน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะฮะแต่อามานเนี่ยก็เป็น เรียกว่าเป็น top brand ของวงการโรงแรมเรียกว่า super brand นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็ เป็นยี่ห้อโรงแรมที่ไปตั้งที่ไหนเนี่ย ก็มักจะมีราคาค่าห้องหรือค่าอาหารเนี่ยแพงกว่าเพื่อน
อือหือ
นะอย่างอามานอะไหนๆเล่าเรื่องอามานเนาะ อามานที่ผมวันนี้ขอข้ามไปศรีลังกานะนี่สวยมาก
ค่ะ ว้าว
อ่า
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นอามานที่ผมชอบที่สุดเลยอยู่ที่ศรีลังกาฮะ เพราะว่า มันเป็นยังไงอะมันเป็นเมืองแบบ tropical อะฮะ แล้วก็อาจจะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับเมืองไทยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แล้วผมก็รู้สึกว่าเออ
อือหือ
สไตล์ของอามาเนี่ยเป็นสไตล์ที่คลาสสิกแล้วก็ ดูแลดูแพง นะแต่ว่าสร้างเนี่ยในมุมที่ผมเป็นสถาปนิกเนี่ย ผมมองว่าอามาเนี่ยสร้างไม่แพงเพราะว่า
ค่ะ
จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าเขาใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวค่อนข้างเยอะ
อือหือ
ใช่ไหมแล้วก็ family ก็ไปได้กลุ่มG ก็ได้กลุ่ม lover ก็ได้ฮันนีมูนก็ได้
ค่ะ
อ่า
คือจริงๆแล้วอย่างแฟนรายการเราเนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยตอนนี้นะคะคือจะบอกว่านะคะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นคุณวรพันธ์บอกมีคนโทรไปด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่านะคะคุณมีบ้านเนี่ยอย่างที่บอกบ้านออกมาแล้วเนี่ยแล้วมองเนี่ยนะคือมันดูแล้วเนี่ยถ้าเราฝั่งหลังจะคุยรายการเราแล้วมันใช่เนี่ยนะคะโยแนะนำเนี่ยให้ไปฟังคุณวรพันธ์ที่ในส่วนของเสวนาเนาะ
นี่ก็เป็น
เพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเผื่อที่ว่ามันจะมีความครีเอทีฟนะคะไอเดียใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่นที่บอกว่าเนี่ยเริ่มที่บอกว่าเออเนี่ยถ้าเราเองเนี่ยอย่างเรามีบ้านนะคะหรือว่าเรามีอะไรสักประมาณสักเกิดเขาบอกเขามีแค่หกห้อง
ครับ อืม ครับ
นะทั้งบ้านมีอยู่หกห้องอย่างเงี้ยถามว่าทำได้ไหมถามคุณวรพันธ์ทำได้ไหมจริงๆทำได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ได้ครับได้สบายเลยครับ
อ่า
ตกห้องได้เลยครับสบายเลย
อ่าเนี่ยถ้าเกิดฟังว่าหกห้องหกห้องก็ทำได้แต่เพียงแต่ว่าที่เราจะทำได้คือเราจะต้องคิดที่แตกต่างถูกไหมคะ
ถูกต้องเหมือนหกห้องเนี่ยเหมือนกับ เราเป็น chef's table เลยครับเรามีเรามีแค่หกตัวในร้านอาหารของเราเนี่ยเราอยากจะขายข้าวไข่เจียวจานละ25
อือฮึ
บาทหรือขาย <laughs> ขายเป็น chef's table หัวแล้วพันบวกบวก
อ่า
ถูกไหมฮะ คุณขายข้าวไข่เจียวคุณก็จะทำไปสักพักคุณบอกโอ้เหนื่อยเลิกทำแล้วฉันปิดบ้านอยู่เฉยๆคุ้มกว่า
อ่า
งั้นสูตรนี้น้อยก็ต้องแพง อะคุณก็ถามอีกทำไงถึงแพง
ค่ะ
ผมก็บอกว่าความแพงอย่างแรกคืออยู่ที่ความสามารถในการเลือกกลุ่มลูกค้าที่มีเงินจ่ายแพง
อือฮึว่าคุณจะขายใครอ่า
โอเคงั้นก็กลุ่ม G มีตังค์จ่ายแพงกลุ่มที่สอง Family มีตังค์จ่ายแพง
ค่ะ
กลุ่มเวอร์ฮันนีมูนไม่ควรรับเพราะอะไรเพราะเขาเรื่องเยอะ
อ่า
จริงไหม ชายจะพาผู้หญิงไปเดทเนี่ยโอ้โหต้องเนี้ยบต้องอะไรอย่างนู้นอย่างนี้งั้นถ้าชอบอะไรเยอะๆก็อย่าไปทำกลุ่ม honeymooner เนี่ยก็คือเทคนิคในการวิเคราะห์ลูกค้า ให้เหมาะกับความสามารถในการดูแลของเรา
ค่ะ อือฮึ
อ่า ครับ
ค่ะ แล้วก็เนี่ยสิ่งที่น่าก็คือ silver hair ใช่ไหมคะอันนี้ก็น่าอยู่ใช่ไหมคะ
Silver Hair นี่จริงๆแล้วถือว่าดีมากๆนะเพราะว่า เขามีปริมาณเยอะอันนี้เป็น fact เลยคือคนกลุ่มนี้เป็นก้อนใหญ่แล้วก็มีเงินจ่าย
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่า supply โรงแรมในไทยเนี่ยหรือจริงๆทั่วโลกเนี่ย ทำที่พักที่สำหรับเขาโดยแท้ๆเนี่ยค่อนข้างน้อย
ใช่
จริงไหมฮะเพราะว่า
ใช่ ใช่
แค่เตียง twin double twin double แต่ว่าโรงแรมที่ดีไซน์สำหรับ silver hair น้อย ผมไปทำโรงแรมหนึ่งครับคุณยศชื่ออุทัยเฮริเทจครับที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เป็นการโรงเรียนกลับไปโรงแรมนะฮะผมเอาหลักที่ผมเล่าเนี่ยไปใช้จริงๆ
ค่ะ
เราทำห้อง6คน ห้อง8คนห้อง4คนเนี้ย
ค่ะ
แล้วเป็นห้องที่ดีมาก คุณโยรู้ไหม
อือฮึ
ห้องที่เราขายได้ที่ราคาที่สุดที่จังหวัดอย่างอุทัยธานีคุณโยไทยที่เท่าไหร่จังหวัดอย่างอุทัยนะ แพงสุดเลยอ่ะ
ห้องสี่คนเหรอคะ
ห้อง8คนเราขายได้ 8,000 บาท
โอ้ อ่าฮะ
เออ ดีไหม
ดีดีดีค่ะเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็มาหารกันก็คนตกคนละพันเองนะคะ
ใช่แล้วห้อง8คนเนี่ยเราไม่ใช่ ขนาดห้อง20ตารางเมตรแล้วเรายัดไป8คนนะ ผมทำอ่ะ60ตารางเมตร
อือฮึ โอ
ใหญ่มาก
้ค่ะ
แล้วก็ห้องมันแบ่งเป็น2ชั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีห้องน้ำอยู่2ชุดอยู่ในนั้น1ชุดก็มีทั้งล้างหน้า shower แล้วก็ชักโครก
ค่ะ
นะนั้นมันจะไม่ต้องแย่งกันใช้อุปกรณ์เหล่านี้
อือฮะ
อ่าเป็นตัวอย่างโรงแรมที่ดีไซน์สำหรับกลุ่ม silver hair แล้วมันขายดีจริงๆนะฮะงั้นสำหรับคนที่บอกเอ้ยห้องน้อยยังไงแพงผมก็จะบอกว่า
ค่ะ
หัวใจของความแพงอย่างหนึ่งก็คือความคุ้มค่าความคุ้มค่าคือ นอนได้เยอะๆก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าข้อหนึ่ง
ค่ะ
คือหัวใจของความแพงอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสวยไม่สวยนะโอ้
ค่ะ
คุณโยสวยผมชอบไม่สวยอ้าวก็ไม่แพงทันที
อือฮึ
ถ้าบอกโหนอนได้ตั้ง6คนเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
สมมติ6คนผมขาย4,000ยังไงก็คุ้มถูกไหมฮะ เออ
อือฮึค่ะ
อ่าเทคนิคเล็กๆน้อย
ก็เนี่ยดิ ค่ะอย่างเบสทูเนี่ยค่ะอันแน่นอนถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปฟังเสวนาเนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้างนะคะแล้วจะมีการแนะนำอะไรบ้างคะคุณวรพันธ์
ๆคือ Bed Talk นะคอนเซ็ปต์ก็คืออัปเด
เบสทอค่ะ
ตเทรนด์ และดีไซน์สำหรับ World Class โรงแรมระดับโลกปี 2026
อืม
ผมก็จะเล่าเรื่องเทรนด์ของปีหน้าเนี่ยว่าอะไรจะมาอะไรจะไป
ค่ะ
นะฮะงั้นก็สำหรับคนที่เป็นเจ้าของต้องมองเทรนด์ให้ขาดไม่ใช่ว่าแบบ มองเทรนด์ไม่ขาดแล้วก็ทำโรงแรมเฉยๆออกมามันก็ไม่มีประโยชน์
อือหือค่ะ
ถูกไหมฮะ เทรนด์ไหนมา กลุ่มไหนมา best practice ของแต่ละกลุ่มลูกค้าเป็นยังไง อย่างเช่น Top
อือหือค่ะ
LGBTQ เป็นยังไง พาให้ดูเล่าเคสให้ดูสองสามแห่งในสแกนดิเนเวียเขาทำยังไงได้ราคาแพงๆ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ดีไซน์ marketing ยังไง หรือว่ากลุ่ม sustainable กลุ่มที่ขายธรรมชาติขายความยั่งยืนเนี้ยก็จะเจ๋งมากๆหรือว่ากลุ่มซิแอร์เนี้ยเราก็เล่าตัวอย่างให้ฟัง
ค่ะ
รวมถึงกลุ่มที่
ค่ะ
ไกลๆที่เราเรียกว่าremote hideaway escape พวกเนี้ยกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เจ๋งมากนะฮะแล้วก็ เนี่ยปกติงานที่ผมถูกจ้างออกแบบเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มนี้
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นอุทัยเฮริเทจเวลาวารินที่อุบลราชธานี นะครับหรืออาเตที่จังหวัดตรังอันนี้ก็สวยมากๆอยู่อำเภอบ่อหินจังหวัดตรัง
อือฮึ ค่ะ
นะนะกลุ่มนี้ก็ดีเพราะว่ามันจะช่วยให้พื้นที่ไกลๆเนี่ยสามารถทำธุรกิจและได้ราคาห้องแพงๆได้
อือฮึค่ะ
อ่า ผมก็จะเล่าเคสให้ดูเป็นร้อยๆเคสเลยครับก็ เจ้าของที่มาฟังก็น่าจะเห็นว่าเฮ้ยแล้วฉันจะเป็นคนไหนดีนะฮะ
ใช่ใช่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะคะในการทำธุรกิจอย่างบูติคโฮเทลเนี่ยสามารถไปได้ไหมคะ
ไปได้ครับเพราะงานนี้จัดสำหรับ beginner เลย จะเป็น
อืม
ก็คอนเซปต์สำหรับโรงแรมในปี 2026 ครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดนะคะใครสนใจยังไงนะคะก็ติดต่อคุณวรพันธ์คามไพบูลย์นะคะเออมีเพจด้วยใช่ไหมคะคุณวรพันธ์
ใช่ครับก็ไปที่เพจเปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบูติคโฮเทลนะครับเปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบูติคโฮเทล
ค่ะนะคะไปที่เพจขอเปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบูติคโฮเทลแล้วก็ไปดูรายละเอียดที่นั่นดูนะคะแล้วก็ดูรายละเอียดเสร็จแล้วก็ค่อยมาถามคุณวรพันธ์ว่าเออใครจะยังไงอะไรยังไงคะเพราะว่าที่บอกค่ะนี่เอาใจแฟนรายการที่ขอมานะคะครั้งที่สองนี้นะคะเพราะว่าแบบมีคนสนใจมากนะคะก็อยากที่จะแบบปรับเปลี่ยนบ้านตัวเองนะคะให้แบบว่าดูเผื่อที่ว่าจะมีไปเป็นบ้านหลังที่สอง
นะครับ ใช่ ใช่ ครับ
อย่างโยนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะ
อ่า
มีอายุแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อที่จะแบบว่าย้ายสถานที่เอาบ้านตัวเองทำบ้างค่ะ
ผมผมพูดแซงหนึ่งได้มึงโยคือผมอ่าน report จากโรงแรมทุกวันเลยนะแล้วข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือว่า
จริง ค่ะ ได้ค่ะ
report ทุกทุกอันเนี่ยอย่างเช่นสมมติบอก5 top list ของคนเกษียณอายุเนี่ยในโลกเนี่ยมันต้องมีไทยอยู่ด้วยกันเชื่อไหม
ค่ะ
top 5ต้องมีไทยอยู่ด้วยเสมอ
อืม
คนจะเป็น
ค่ะ
digital nomad staycation มันมีไทยอยู่ด้วยตลอดดังนั้น
ค่ะ
อยากจะบอก การอะไร อยู่ที่ฟังอยู่เนี่ย
ค่ะ
คือถ้าคุณมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ห้องคุณไม่มีคนผมคิดว่ามีเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนบ้านมันเยอะเกินคนคุณเปลี่ยนบ้านเนี่ยมาทำที่พักพวกเนี้ยคือดีกว่าปล่อยให้บ้านคุณปกกินไปเปล่าๆ
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็พอคุณเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
สมมุติคนพักน้อยเนี่ยมองว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณได้อยู่ในบ้านของคุณเองที่สวยงามขึ้น
อือหือ
ปลอดโปร่งขึ้นฮวงจุ้ยดีขึ้นถูกไหมฮะรสนิยมดีขึ้นมันเจริญหูเจริญตา
ค่ะ
แล้วอย่าปล่อยให้บ้านรกอ่ะแล้วเราห้องช่องทางขายนะ
ค่ะ
เราขายผ่านทางพวก Airbnb ก็ได้เดี๋ยวนี้วิธีขายแยะง่ายๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหมันสุดยอดจริงๆถ้าไงเราก็ต้องขอขอบคุณคุณวรพันธ์มากๆนะคะเผื่อมีเรื่องราวอะไรแล้วมาอัปเดตนะคะกันให้ฟังต่อเผื่อที่จะมีเทรนอะไรใหม่ๆนะคะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะใครขับรถอยู่ก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าลืมนะคะติดตามคุณวรพันธ์ได้นะคะกับเพจนะคะเปลี่ยนบ้านเก่าให้เป็นบูติคโฮเทลนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะคะโยนะคะคงจะต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวไปฟังลูกนัดนะคะกับวันนี้ฟังอะไรค่ะสำหรับโยวันนี้คงจะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
โยครับเป็น
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM